สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เขียนฝันปั้นนิยาย ช่องที่พาทุกคนเข้าสู่โลกของแฟนตาซี จินตนาการและเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ ความรักต้องห้ามและการเสียสละเพื่อความหวัง วันนี้เราจะพาทุกคนมาร่วมไขความลับกันต่อใน คำสาปแห่งจันทรา ความลับแห่งดวงจันทร์ ตอนที่ 2 เรื่องราวจะเข้มข้นแค่ไหน และความลับอะไรที่รอให้เราค้นพบไปฟังกันเลยครับ เวลาผ่านไปหลังจากศึกที่ทุ่งราตรีนิรันดร์ อาเรียพยายามใช้ชีวิตตามปกติในหมู่บ้านราเวนฮาร์ทแม้เธอจะสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ลึกลงไปในใจเธอยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ขาดหายไป เสียงกระซิบจากดวงจันทร์ คืนหนึ่งขณะที่เธอนั่งอยู่ตรงหน้าต่าง เฝ้ามองดวงจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้า เธอได้ยินเสียงกระซิบลึกลับ ความทรงจำของเจ้าไม่หายไป มันถูกซ่อนอยู่ในแสงจันทร์ เสียงนี้ทำให้เธอเริ่มฝันถึงฉากต่างๆที่เธอไม่เข้าใจ ชายหนุ่มในเงามืดที่มองเธอด้วยสายตาเศร้า หญิงสาวที่ถือดาบเปล่งแสงสว่าง หมอกมืดที่แผ่ปกคลุมโลก เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับน้ำตา แต่ไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของตัวเองได้ เงามืดกลับมาอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันเอลิอัส ซึ่งยังคงศึกษาเกี่ยวกับคำสาปแห่งจันทรา พบว่าเงามืดไม่ได้หายไปพร้อมกับอาราคัตแต่กลับแผ่ขยายไปยังพื้นที่อื่นๆของอาณาจักร เขาตัดสินใจเดินทางไปพบอาเรียที่ราเวนฮาร์ทเมื่อเขามาถึง เขาพบว่าอาเรียเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเธอที่เริ่มฟื้นคืน เจ้าคือกุญแจสำคัญที่จะหยุดยั้งสิ่งนี้ เอลิอัสกล่าว แม้เจ้าจะจำไม่ได้แต่ข้ารู้ว่าเจ้าสามารถทำได้ การปรากฏตัวของเคเดน ในขณะที่เอลิอัสและอาเรียกำลังพูดคุย เคเดนในร่างมนุษย์ปรากฏตัว เขามีท่าทางเหนื่อยล้าและบาดเจ็บ จากการต่อสู้กับเงามืดที่เพิ่มจำนวนขึ้น ข้ากลับมาเพื่อเตือนพวกเจ้า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง พลังที่เราต่อสู้เพื่อปกป้องมันเริ่มหลุดออกจากดวงจันทร์ แม้ว่าอาเรียจะจำเขาไม่ได้ แต่เธอกลับรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างประหลาด เคเดนหลบสายตาเธอและพยายามซ่อนความรู้สึกเศร้าในใจ ภารกิจใหม่ ความลับแห่งดวงจันทร์ ทั้งสามคนตัดสินใจออกเดินทางไปยังหอคอยแห่งจันทรา สถานที่ที่ว่ากันว่าเก็บความลับของดวงจันทร์ และคำตอบเกี่ยวกับพลังที่หลุดออกมา ระหว่างทางพวกเขาเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ภูตเวทมืดที่สร้างกับดักและภาพลวงตาเพื่อขัดขวางพวกเขา พลังจันทราที่ไม่มั่นคง ดวงจันทร์เริ่มส่งคลื่นพลังที่ทำให้ภูมิประเทศรอบข้างสั่นสะเทือน ความทรงจำที่เลือนลางของอาเรีย เธอเริ่มเห็นภาพในหัวที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต เงื่อนงำใหม่ที่หอคอยแห่งจันทรา เมื่อพวกเขามาถึงหอคอยแห่งจันทราพวกเขาพบสัญลักษณ์โบราณที่เรืองแสง และตำราเวทมนต์ที่อธิบายว่า พลังที่หลุดออกจากดวงจันทร์คือเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณที่ถูกกักขัง เอลิอัสตีความได้ว่านอกจากอาราคัตแล้วยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งที่ถูกผนึกไว้ในดวงจันทร์ และตอนนี้มันกำลังพยายามหลุดพ้น หากมันตื่นขึ้นโลกจะเผชิญกับหายนะที่ยิ่งใหญ่กว่าอาราคัต เคเดนกล่าว หุบเขารัตติกาล การเดินทางของอาเรีย เคเดน และเอลิอัส มุ่งหน้าสู่หุบเขารัตติกาล ดินแดนที่ถูกลืมและซ่อนเร้นด้วยพลังเวทมนต์โบราณ ตำราในหอคอยแห่งจันทราได้เปิดเผยว่า หุบเขาแห่งนี้เป็นที่เก็บดวงแก้วแห่งจันทรา ซึ่งเป็นอาวุธที่มีพลังในการปิดผนึกสิ่งมีชีวิตที่ถูกขังอยู่ในดวงจันทร์ เส้นทางสู่หุบเขา ระหว่างการเดินทางเส้นทางเต็มไปด้วยอันตราย สายลมแห่งความทรงจำ ลมที่พัดผ่านทำให้ทั้งสามคนมองเห็นภาพอดีตของตัวเอง อาเรียเห็นภาพตัวเองอยู่ในอ้อมแขนของเคเดนใต้แสงจันทร์ ซึ่งสร้างความรู้สึกสับสนในจิตใจเธอ แม่น้ำแห่งเงา แม่น้ำมืดที่ปกคลุมด้วยหมอก เคเดนต้องใช้พลังของเขาในร่างมังกร ช่วยนำทางพวกเขาผ่านแม่น้ำ ระหว่างเส้นทาง เอลิอัสเริ่มสังเกตเห็นว่าอาเรียดูเหมือนจะตอบสนองต่อพลังในพื้นที่นี้ ราวกับว่าพลังของเธอมีความเชื่อมโยงกับดวงจันทร์ และดวงแก้วแห่งจันทราโดยตรง การเผชิญหน้าที่แท่นศิลา เมื่อพวกเขามาถึงแท่นศิลาแห่งรัตติกาล พวกเขาพบว่าดวงแก้วแห่งจันทราถูกปกป้องโดย ผู้จันทรา สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีรูปร่างโปร่งแสงและเปล่งแสงสีเงิน ผู้จันทรากล่าวกับอาเรีย เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกแต่การจะครอบครองดวงแก้ว เจ้าต้องยอมรับความจริงในอดีตของเจ้า แท่นศิลาส่งพลังที่ทำให้อาเรียเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมด เธอเห็นตัวเองต่อสู้เคียงข้างเคเดนและเอลิอัส เห็นการเสียสละของเคเดนที่ทำให้เขาเกือบสูญเสียพลังมังกร และสุดท้าย เธอเห็นตัวเองใช้พลังทั้งหมดของดาบแห่งจันทราเพื่อผนึกอาราคัต การคืนความทรงจำ ภาพเหล่านี้ทำให้อาเรียฟื้นความทรงจำทั้งหมด เธอจำได้ว่าเคเดนคือใคร และการต่อสู้ที่ผ่านมามีความหมายอย่างไร เคเดน ข้าเสียใจที่ข้าจำเจ้าไม่ได้ เธอกล่าวด้วยน้ำตาคลอ เคเดนมองเธอด้วยสายตาอบอุ่นและพูดว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องเสียใจ ข้าอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องเจ้าเสมอ การทดสอบครั้งสุดท้าย ผู้จันทราให้การทดสอบสุดท้ายก่อนที่จะมอบดวงแก้วให้ การรวมพลังแห่งแสงและเงา อาเรียต้องใช้พลังจันทราของเธอ ร่วมกับพลังของเคเดนและเอลิอัส เพื่อเปิดผนึกดวงแก้ว การเผชิญหน้ากับเงารัตติกาล สิ่งมีชีวิตในเงามืดที่พยายามขัดขวางพวกเขา เมื่ออาเรียสัมผัสดวงแก้วแห่งจันทรา พลังที่แท้จริงของเธอก็ถูกปลดปล่อย ดวงแก้วเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าจนทำให้เงารัตติกาลสลายไป การต่อสู้ใต้แสงจันทร์ หลังจากครอบครองดวงแก้วแห่งจันทรา อาเรเคเดนและเอลิอัส เตรียมตัวสำหรับภารกิจสุดท้าย การเดินทางไปยังประตูแห่งจันทรา สถานที่ที่เชื่อมต่อกับพลังลึกลับของดวงจันทร์ และเป็นที่ที่พลังมืดกำลังหลุดออกมา การเดินทางสู่ประตูแห่งจันทรา ประตูแห่งจันทราตั้งอยู่บนภูเขาสูงชันที่ถูกลืมเลือน เส้นทางเต็มไปด้วยความท้าทาย คลื่นพลังเวทมนต์ พลังมืดจากดวงจันทร์ส่งผลต่อสภาพอากาศรอบตัว พายุที่เกิดขึ้นขัดขวางการเดินทางของพวกเขา ภาพลวงตาของเงามืด เงามืดพยายามสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกลวงอารีให้หลงทาง เคเดนใช้พลังมังกรของเขาในการปกป้องพวกเขาจากอันตราย แต่พลังของเขาเริ่มอ่อนลงจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ เจ้าไม่ต้องปกป้องข้าทุกครั้งข้าสามารถทำได้ อาเรพูดกับเคเดนด้วยความมั่นใจ แต่ข้าไม่สามารถปล่อยให้เจ้าเสี่ยงได้ เขาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การเปิดประตูแห่งจันทรา เมื่อพวกเขามาถึงประตูแห่งจันทรา พวกเขาพบว่ามันถูกปิดผนึกด้วย อักขระเวทมนต์โบราณที่ต้องใช้พลังจากดวงแก้วแห่งจันทราในการเปิด อาเรียหลอมรวมพลังของเธอกับดวงแก้ว แสงจันทราเปล่งประกายออกมา และเปิดทางเข้าสู่ดวงจันทร์ ทันทีที่ประตูเปิดออก เสียงกระซิบจากพลังมืดดังขึ้น เจ้าไม่มีวันหยุดข้าได้ ข้าคือจุดจบของแสงจันทร์ การเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริง ในใจกลางของดวงจันทร์ พวกเขาเผชิญหน้ากับอัคเทรัส วิญญาณแห่งความมืดที่ถูกขังไว้ในดวงจันทร์มานานนับพันปี อัคเทรัสปรากฏตัวในร่างยักษ์ที่มีปีกสีดำและดวงตาสีแดงเพลิง พลังของเขาทำให้ดวงจันทร์สั่นสะเทือน เจ้าคือสิ่งสุดท้ายที่ข้าต้องทำลาย เขากล่าวพร้อมปล่อยคลื่นพลังมืดใส่อาเรีย การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เคเดนแปลงร่างเป็นมังกรและพุ่งเข้าโจมตีอัคเทรัส แต่พลังของเขาไม่สามารถต่อกรกับพลังมืดได้อย่างสมบูรณ์ เอลิอัสใช้เวทมนต์จากธรรมชาติเสริมพลังดวงแก้วแห่งจันทราให้กับอาเรีย อาเรียต้องใช้พลังของดวงแก้วและดาบแห่งจันทราเพื่อสร้างสมดุลระหว่างแสงและเงา การตัดสินใจครั้งสำคัญ ในช่วงเวลาสำคัญ อัคเทรัสพยายามล่อลวงอาเรีย มอบพลังของเจ้ามาให้ข้า แล้วเจ้าจะไม่ต้องเสียสละอะไรอีก อาเรียมองเห็นภาพอนาคตในดวงจันทร์ โลกที่ถูกปกคลุมด้วยความมืด และภาพของเคเดนที่ล้มลงจากการต่อสู้ เธอตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เธอหลอมรวมพลังของดวงแก้วและดาบแห่งจันทรา พลังแสงสว่างที่ปลดปล่อยออกมา ทำให้วิญญาณของอัคเทรัสเริ่มอ่อนแรง ชัยชนะที่ไม่สมบูรณ์ แม้ว่าอาเรียจะสามารถผนึกอัคเทรัสไว้ในดวงจันทร์ได้อีกครั้ง แต่การใช้พลังทั้งหมดของเธอทำให้เธอเกือบสูญเสียชีวิต เคเดนอุ้มร่างของอาเรียที่หมดสติไว้ในอ้อมแขน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าสมควรได้พักแต่โลกนี้ยังต้องการเจ้า เอลิอัสใช้เวทมนต์ของเขาเพื่อ ช่วยชีวิตอาเรีย แต่พลังของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงาที่ซ่อนเร้น หลังจากศึกครั้งใหญ่ใต้แสงจันทร์ อาเรีย เคเดน และเอลิอัสกลับมายังหมู่บ้านราเวนฮาร์ทแม้โลกภายนอกดูเหมือนสงบสุข แต่พลังเงามืดบางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่ในดวงจันทร์ ผลกระทบหลังการต่อสู้ อาเรียเธอรู้สึกถึงพลังในตัวที่แตกต่างไปจากเดิม พลังแห่งจันทรายังคงอยู่ แต่เธอไม่สามารถใช้มันได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนก่อน เคเดน เขาเลือกที่จะอยู่ในร่างมังกรเพื่อรักษาสมดุลของพลังในดวงจันทร์ การเสียสละครั้งนี้ทำให้เขาไม่สามารถใช้ชีวิตในร่างมนุษย์ได้นานอีกต่อไป เอลิอัสเขาสังเกตเห็นว่าเศษเสี้ยวพลังของอัคเทรัสไม่ได้ถูกทำลายทั้งหมด มันยังคงแฝงตัวอยู่ในโลก ความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้าน เมื่อทั้งสามกลับมาถึงหมู่บ้านราเวนฮาร์ทพวกเขาพบว่าหมู่บ้านกำลังประสบปัญหาแปลกประหลาด พืชผลในหมู่บ้านเริ่มเหี่ยวแห้งโดยไม่มีเหตุผล มีรายงานว่าชาวบ้านบางคนฝันถึง ดวงตาสีแดงที่จ้องมองพวกเขาในความมืด เอลิอัสเชื่อว่านี่คือผลกระทบจากเศษเสี้ยวพลังของอัคเทรัสที่ยังคงหลงเหลืออยู่ การปรากฏตัวของศัตรูใหม่ คืนหนึ่ง ขณะที่อาเรียมองดูดวงจันทร์เธอได้ยินเสียงกระซิบ ที่ฟังดูเหมือนของอัคเทรัส แต่เสียงนั้นแตกต่างเล็กน้อย ข้าคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เจ้าพยายามผนึกไว้ เจ้าคิดว่าคำสาปจบลงแล้วงั้นหรือ ทันใดนั้น เงามืดรูปร่างคล้ายมนุษย์ปรากฏตัวในป่าใกล้หมู่บ้าน พวกมันมีพลังแตกต่างจากเงามืดที่เธอเคยเผชิญหน้า เคเดนในร่างมังกรพุ่งเข้าโจมตีพวกมัน แต่พบว่าพลังของเขาไม่สามารถทำลายพวกมันได้เหมือนเดิม พวกมันคือเงาใหม่ เศษเสี้ยวที่หลุดออกมาจากอัคเทรัส เอลิอัสกล่าว ภารกิจใหม่ ตามหาเศษเสี้ยวแห่งจันทรา เอลิอัสค้นพบว่าเศษเสี้ยวแห่งจันทรา ซึ่งเป็นพลังที่แยกตัวออกมาจากอัคเทรัส ได้กระจายไปทั่วโลก เศษเสี้ยวนี้สามารถฟื้นฟูพลังของเงามืดได้ พวกเขาตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อตามหาเศษเสี้ยวแห่งจันทราทั้งหมด และทำลายมัน ก่อนที่พลังนี้จะเติบโตจนควบคุมไม่ได้ การเดินทางสู่เมืองเวทมนต์เบาะแสแรกของเศษเสี้ยวแห่งจันทรา นำพวกเขาไปยังเมืองเวทมนต์อาคาเดีย เมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางของพลังเวทมนต์ แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นดินแดนรกร้าง ระหว่างการเดินทางพวกเขาพบ นักเวทผู้หลงลืม ชายชราในเมืองที่เคยรู้จักพลังของเศษเสี้ยวแห่งจันทรา สิ่งมีชีวิตในเงามืด ศัตรูที่เริ่มฟื้นตัวและแข็งแกร่งขึ้น การค้นพบใหม่ ในอาคารโบราณของเมืองเวทมนต์ พวกเขาพบคัมภีร์โบราณที่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเศษเสี้ยวแห่งจันทรา เมื่อเศษเสี้ยวแห่งจันทรารวมตัวกัน มันจะปลดปล่อย ดวงจันทร์มืด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริง พวกเขารู้ว่าพลังนี้ไม่เพียงแค่ส่งผลต่อดวงจันทร์เท่านั้น แต่ยังสามารถทำลายสมดุลของทั้งโลก ตอนต่อไป การเผชิญหน้ากับดวงจันทร์มืด อาเรเคเดนและเอลิอัส ต้องเผชิญหน้ากับเศษเสี้ยวแรกของจันทราในเมืองเวทมนต์ และเริ่มเข้าใกล้ความจริงของดวงจันทร์มืดที่กำลังจะถือกำเนิด ถ้าคุณชอบนิยายแฟนตาซีที่ทั้งลึกซึ้งและเร้าใจ ฝากกดติดตามช่อง เขียนฝันปั้นนิยาย ติดตามคลิปใหม่ๆได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกา และสำหรับใครที่อยากชมเนื้อหาสั้นๆ สนุกๆเรามี คลิปวิดีโอสั้นทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเช่นกัน ขอบคุณครับ